โดเรมอนตอนการปีศาจโดเรมอนฉันมีเรื่องสำคัญมากเลยอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนฮะอยู่ที่ไหนเออเรื่องสำคัญอะไรของโนบิตะเขาไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรือมั้งคงจะไม่พ้นพวกขอยืมเครื่องผลิตเงินละสิแต่ลูกอยู่และไปเที่ยวกวันดีกว่าเฮ้ยไม่อยู่ตอนสำคัญแบบนี้ได้ไงอะ ทำไงดีอยากได้สามร้อยเยนตอนนี้ไม่งั้นแย่ทำไงนาะตรงที่นอนโดเรมอนมีอะไรหรือเปล่าดนะาอืมเออเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเหมือนเสืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะหืมมืออะไร เร <so ay. S 2> ียกข้าออกมาคือเจ้ากันเหรอปีปิดมีมิซ่าทอะไรแหวปล่อยปล่อยเขาเนี่ยปล่อยไม่จะต้องเี้กันเลยดีดาเดี๋ยวเนี่ยไม่ค่อยเรียกผมเลยก็เลยอุตส่าห์ดีใจที่ดาดาจะได้โดนเรียกออกมาแท้ๆเลยนะครับนี่อ่ะ ไออยัอย <ๆ S 1> มันเครื่องเรียกปีศาจออกมาเหรอใช่ทั้งทั้งที่ไม่รู้กัน<ต>หลอเนียฉันไม่มีธุระอะไรกับปีศาจนะๆๆๆๆดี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 ได้ไดก็ได้แล้วรับนี่ไปเลยนะการปีศาจการปีศาจหรอเออใช่ใช้กายบ้างเลยสัตว์หนึ่งครั้งสามร้อยเยนฮะไปแสามร้อยเยนเหรอ เออยไม่เอาอ่ะให้ปีศาจทำอะไรให้แล้วก็จะถูกอวิญญาณไปอะดิโอโบราณเฉบเว้มไม่ใช่ยุคที่จะเอาวิญญาณมาแลกกันแล้วนะจ๊ะสมัยนี้มันต้องสูดสูงสูดสูงสูงสูงเรอ <c oughs> ทุกทุกสายเราเย็นสูดสูงจนลดลองหนึ่งมิน <c oughs> แค่บินเดียวเองนะเตี้ยนดิดเดียวเองนะเออหนึ่งมินใช่หนึ่งินเองมันเตี้ยนิดเดียวเองอ่ะแทบจรู้สึกเราบอกไข่ แต่ว่าถ้าใช้ยเยอะฉันก็จะเตี้ยลงเตี้ยลงสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยโอ๊ยแบบนั้นฉันไม่เอาเอ่ะไม่เอาไม่เอาเลยก็ไม่ต้องใช้ยเยอะดิดนาะแค่มีวว่าเฉยเฉยก็ไม่เห็นจะเป็นไรไปเลยใช่ป่ะแต่ว่าไปเป็นไรเลยอ่ะถือว่าช่วยกันละกันนะเดี๋ยวจะประกาศอยางดีเลยนะนี่เอาสบู่พาชเจตัวแล้วก็กระดาษทชู่ไปด้วยเลยนะทีนี้นะถ้าม,มีลูกค้าแล้วก็แย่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 เด็กๆเด็กอยู่ใช้ป่านยังไงซะแล้วก็ยังโตได้อีกอ่ะอืมเนาะจริงด้วย ถ้าใช้แค่นิดนึงแล้วก็หยุดใช้ก็โอเคใช่เลยใช่เลยใช่เลยเอางั้นตกลง <laughs> ขอการเป็นนี้ก็แล้วกันนะเออขอบใจมากขอบใจได้ช่วยนะทุกทุกที่เกินฝนสูงก็จะลดลงตามสูดใช้ไปในวันดน้ลนวได้นนะจะไปก่อนละบายบายจุดลองดูดิ ได้สามร้อยยจริงๆด้วยซื้อการ์ตูนที่อยากได้แล้วอ่ะกระตูนเนี่ยนะได้มาจากไหนเหรอฉันซื้อมาสิไม่ได้ไงเห็นเป็นไรสักหน่อยอนี่เออทาเป็นว่าคนเออหน่อยหนอยอ่อยเฮ้ออีทำให้มันรู้สึกแปลกแปลฮ กระโตด้วน่ะได้มาจากไหนเหรอฉันซื้อมาสิไม่ได้งไงเห็นเป็นอะไรสักหน่อยอนี่เออทาเป็นว่าคนเอ,อื่นหน่อยหน่อยเฮ้ออนีออออ่ทำให้มันรู้สึกแปลกแปกแฮะพอเที่ยงคืนก็จะเตี้ยลงใช่ไหมแต่ว่ามันก็แค่มีนเดียวเองนี่นาะ ขงไม่เป็นไรละมัง้งดีหรือไม่เนี่ยเท่าที่ดูก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่ดีจังดีจังถ้าเป็นแบบนี้ใช้อีกสักสองสามมิลก็น่าจะไม่เป็นไรอะเนาะเอ้ยไม่สิถ้าใช้ไปหนึ่งเซนก็คงไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก เออใช่ใช่อีกซักเซียนแล้วก็เออก็ดีดิเอาละใช้แล้วกันหนึ่งสองสามสี่โอ้โอหเยอะแยะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอุ้ยไม่เป็นไรไม่มีอะไรอ,อะไรเออไปเลยนะครับทีซึกะขากลับไปแวะร้านหนังสือกันไหมอ๋อไปสิจ้าเอาไหนครับเอาทัา้งหมดนี่เลยครับซื้อเยอะจังเลยนะจ๊ะเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินค่าขนมฟุม่มเฟือยเนอนะ ดีจังเลยนะฉันก็มีหนังสือที่อยากได้อยู่เหมือนกันนะ่ะเอางั้นเหรอเดี๋ยวฉันซื้อให้เอามาเออเออไม่ต้องซื้อให้หรอกจ้าไม่เห็นจะเป็นไรเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ้าแต่ว่าโนบิตะอย่างนั้นเดี๋ยวฉันซื้อเล่มนั้นให้แล้วให้ชิสุกะยืมแล้วกันนะเท่าไหร่อ่ะหกร้อยเยนหรือว่าเก้าร้อยเยนนี่โนบิตะยุ้ย ซือพวกฉันอย่าได้สเก็ตบอร์ดนะใช่ใช่สเก็ตบอร์ดแบบนั้นซื้อไม่ไหวหรอกเอาก็แค่สะบัดสะบัดการ์ดนั่นใช่ไหมล่ะฉันเห็นน่ะเออได้ซื้อแล้วกายพวกฉันยืมก็ได้นี่ดาชิปบปะแต่ว่าได้จะบอกว่าซื้อหนังสือให้ชิสการได้อะแต่ว่าซื้อให้พวกฉันไม่ได้จะกันเหรอยังกันเหรออ,หรอ,อุอ้ยซื้อกระตูนรถล,ลงหนึ่งเสน้นสเก็ตบอร์ดสองคืนนี้คงโดนเยอะเลยอะ หมดแล้วหมแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ยเช้านี้ฉันไม่กล้าส่องกระจกเลยอ่ะเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเออออทานแล้นะครับโนวิตา นี่ลูกตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับนี่นี่โนโปิตะโนโดปิตาโนโดปิตาไหนเรามายืนเทียบกันดูอย่ามาจุกกับฉันนาะไปเที่ยวดีกว่าลดลงเยอะเลยนี่เฮ้ยโนบปิตาฉันตดอดูต่อไปในสเก็ตบอร์ดบนถนนด้วยละแล้วก็ พอไปได้ตรงระเบียงก็มาชนกับประตูกระจกเข้าแล้วก็เลยแตกด้วยเหรอแย่เลยเนาะจ่ายแค่ที่ใช้มาชัดหน่อยเลยอะไรกันเล่าโนบีตาเฮ้ยฉันไปเล่นสเก็ตบอร์ดตรงระเบียงนะแต่กระดกไม้ก็เลยกลิ้งล้มตกลงมาเลยล่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าตั้งแสนมังแสนหนึ่งเลยเหรอใช่ของสเก็ตบอร์ดของตายนั่นล่ะตัวแสบเลยละบอกให้ใช่รับผิดชอบอะไรนะแสนหนึ่งอะส่วนสูงของฉัน ไม่เป็นไร,ไนไรกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ยังสูงอีกได้เยอะเลยอะ่ะอืมเป็นกา๊าซที่ใช้ง่ายดีจังเลยยืมมาจากดอลี่มอนเหรอฮะเฮ้ยส่วนสูงของฉันมีแค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เองเหรอแค่นี้แค่นี้ไม่เอาแล้วไม่ใช่แล้วจะไม่ใช้กา๊าซบ้าบอเลยนั่นอีกแล้วอ่ะไม่เอา เงินค่าขนมไม่พอโอ้ยแย่เลยนะเนี่ยขอยืมไปหน่อยละกันนะกลับมาแล้วครับเสียงแิงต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 ิไม่้ดื่แม่กจบนะจ๊ะนี่ถ้างั้นอย่างนี้ก็คุงลบได้ติเลยเพราะอะไรกันเนี่ยทำหน้าแบบนั้นน่ะม่เป็นหรอกนะถ้าิดเดินออกเดี๋ยวอคืนให้นะเฮ้อ อะไรไปอ,อ่ะอกาดลเหรออ่ะอะไรกันเด้อเฮ้ยโซบิตาแล้วทำแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าเหรอ,อ,อเฮ้ยไม่ได้นะใช้ไปใส่แสนเออใช่นี่ยการไปเนี้ยโอ้ใส่แสนเลยนะใช้ออไปแล้วงั้นก็แปลว่ารวมแล้วเป็นหน,นึ่งร้อยสามสิบแสนแล้วตอนนี้นก,นก็เที่ยงคืนแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวหน้าก็จะโตหดเล็กลง ไม่อยากจะหายไปลองไปคุยดูจะดีกว่านะเจ้าเองก็เหลือไปไก่การเอาค่าตี๊กใช้ครอกมะสายไปจำสี่แสนเลยเหรออู้สี่แสนก็เหลือครอบกูแต่กิ้วหลเด้อเออคือว่าเรื่องเงินน่ะยังไงผมก็จะใช้คืนให้นะครับอย่ามาเอาความสูงไปได้ไหมล่ะครับเฮ้ย ไม่ใช่เลือกร้อนแล้วคือจะกลับคำพูดและบอกให้ฉันต้องบอกเห็นเรื่องที่ตั้งแต่ต้นแล้วเอาโซนโซนแรกกับเงินตามสัญญาที่ให้กันไว้ตอนแรกนาทีแล้วไปเลยนะที่คือเจอกันเออฮ่าฮ่เอ้เยถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจะทำยังไงดีอ่ะมันคงจะหดหายไปเลยไม่ไม่นะจะไม่รักษาสัญญาเนี่ยมันทำไม่ไหญ่แล้วนะ ตัวจะหดเล็กลงแล้วหายไปเฉยๆเลยเหรอไม่เอานะไอ้จะเที่ยงคืนแล้วส um> um> ินะเออเริ่มหดลงแล้วโอ้ยหดพอหดพอหดอุ้ยหดลงเร็วมากเลยอยู่ที่สวนสูงปกติแล้วอ่าได้แล้วจริงเหรอ เฮ้ยทำได้ถูกไปอะลยนั่นเนี่ยไม่ได้ทำนนวนถูกไปอะไรรอนะโชคดีที่ฉันใช้ล้ำแสงขยายร่างทำให้ตัวนะ้าใ,ใหญ่ขึ้นเอาไว้ก่อนเเป็นไงล่ะเข็ดไหมล่ะจำไว้ด้วยนะอย่ามาทำอะไรตามใจชอบล้ำหลังฉันแบบนี้อืมอาวละไปเผาการนั้นะแล้วก็ทิ้งมันซะเลยโอ้เผาเหรอหเสียใจหรอก่ะนเผาละ ก็มีลำแสงขยายร่างอยู่แล้วใช่มหมงั้นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอโย่ดวงวิตาไนนี่มันแหมนี่จะไปไรเละอีกนิดเดียวนะพอดีนายไม่รู้จักเ็ดเลยใช่ไหมอะไรเนี่ยแย่มากเลยโหตร้า่สุดนะบักโกกันได้ขนาดนี้เจ้าเด็กปีศาจ